งานนี้จะเรียกได้ว่ากลั้นน้ำตาไว้ไม่อยู่ก็ว่าได้นะครับคุณผู้ชมครับเมื่อสาวโบว์เบญจวรรณแน่นอนว่าสังคมก็จับตามองหลังจากที่เธอเนี่ยออกมายอมรับว่าเลิกรากับแฟนหนุ่มก๊อตจิรายุไปเป็นอันปิดฉากรักสิบปี กลับมาเยียวยาหัวใจตนเองครับทำกิจกรรมหลายอย่างมากมายเลยล่าสุดนะครับทางด้านของคุณโบเนี่ยไปออกกำลังกายกับเพื่อนสนิทอย่างสาวคิมเบอร์รี่ครับแต่ปรากฏว่าเจอเพื่อนสนิทอย่างสาวคิมเบอร์รี่แจกการ์ดงานแต่งงานนี้ทำเอาถึงกลั้นน้ำตาไว้ไม่อยู่เลยทีเดียว โดยสาวโบว์เบญจวรรณมีการโพสต์ภาพและคลิปขณะที่เธอเนี่ยไปออกกำลังกายกับเพื่อนซีอย่างคิมเบอร์รี่นะครับจากนั้นเนี่ยเพื่อนสาวเนี่ยดันแจกการ์ดงานแต่งงานครับวิวาหวานที่กำลังจะเกิดขึ้นเร็วๆนี้กับแฟนหนุ่มพระเอกคู่จิ้นอย่างพี่หมากปริญนั่นเองงานนี้ครับทำเอาสาวโบว์เบญจวรรณถึงกับกลั้นน้ำตาไว้ไม่อยู่ซึ่งว่าที่เจ้าสาวอย่างสาวคิมเบอร์รี่เนี่ยก็สวมกอดแบบแน่นๆตบไหล่ให้กำลังใจกันในคลิปนะครับเพื่อนที่อัดคลิปเนี่ยได้พูดขึ้นมาทันทีว่าอันนี้ดีใจกับการแต่งงานนะฮะเป็นน้ำตาแห่งการดีใจ นี่ครับแน่นอนว่าการปิดฉากรักลงของเธอกับหนุ่มก๊อตเนี่ยทำเอาเธอเนี่ยน่าจะเสียใจไม่น้อยเหมือนกันกับความรักความผูกพันที่มีกันมาผ่านกันมาเป็นสิบสิบปีแต่วันนี้เนี่ยก็จบลงอย่างง่ายดายแน่นอนว่า คงยังไม่ได้มีการออกมาพูดอย่างชัดเจนของทั้งคู่โดยเฉพาะหนุ่มก๊อตจิรายุนะครับที่มีการโพสต์สตอรี่อะไรต่างๆอย่างเดียวแต่ก็ได้รับการยืนยันจากทั้งคู่ว่าเลิกรากันแล้วจริงๆเมื่อเพื่อนสนิทอย่างสาวคิมเบอร์รี่จะแต่งงานก็น่าจะ ดีใจทั้งดีใจทั้งอาจจะมีอะไรอยู่ในใจด้วยเหมือนกันครับ